ท่านผู้ชมครับไม่กี่นาทีที่ผ่านมามีแถลงการณ์สำนักพระราชวังนะครับเรื่อง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาทรงพระประชวรนะครับ เป็นฉบับที่หกครับตามที่สำนักพระราชวังได้มีแถลงการณ์เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงพระประชวรหมดพระสติ ด้วยพระอาการทางพระทัยและทรงเข้ารับการรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมาตั้งแต่วันที่สิบห้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงานว่า ทรงมีพระอาการแทรกซ้อนด้วยการติดเชื้อที่รุนแรงในพระกระแสโลหิต ในวันที่เก้าสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดความทราบทั่วกันแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงานเพิ่มเติมว่า พระอาการติดเชื้อโดยรวมดีขึ้น ความดันพระโลหิตคงที่หลังจากได้หยุดถวายพระโอสถกระตุ้นความดันพระโลหิต คณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถปฏิชีวนะเพื่อควบคุมการติดเชื้อ และยังต้องถวายเครื่องช่วยการทำงานของพระปัปผาสะในวงเล็บปอดและพระวกะในวงเล็บไตอย่างต่อเนื่อง คณะแพทย์ยังต้องเฝ้าติดตามพระอาการและถวายการรักษาอย่างใกล้ชิดทั้งนี้ หากพบว่าพระอาการ มี ทั้งนี้หากพบว่าพระอาการโดยรวมมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ จะมีแถลงการในลำดับถัดไป จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันวันนี้สามสิบเอ็ดสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ขอพระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยไวครับ